สวัสดีครับ ผมจิ้นนะครับ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ครับ วันนี้นะครับ มาขายห้องคอนโด ใจกลางเมือง อย่างที่บอกนะครับ ใจกลางเมือง มันทำไมถึงต้องใจกลางเมือง ด้านซ้ายมือผมนะครับ เป็นสถานีรถไฟฟ้า วุฒากาศนะครับ แค่เดินข้ามไปนิดเดียวเอง ถนน1เลนเดินข้ามไป ประมาณก็100เมตร140เมตรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ถนนตรงนี้เป็นถนนอะไร ถนนราชพฤกษ์ขาเข้านะครับ ถามว่าคนที่จะมาซื้อคอนโดนี้เนี่ย ทำงานอยู่ย่านไหนหรือว่ามีครอบครัวดั้งเดิมอยู่ย่านไหนมั่ง ตรงนี้คือจุดมาจากถนนเทิดไทยก็มาได้นะครับ จากสาทรก็วิ่งมาได้ ราชพฤกษ์วิ่งมาได้ ถนนกาญจนาภิเษกวิ่งมาได้ ถนนรัชดาท่าพระวิ่งมาได้ ถนน วุฒากาศก็วิ่งเข้ามาได้นะครับอันนี้คือถนนหลายๆเส้นที่มาบรรจบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นคอนโดสูง 21 ชั้นนะครับ ก่อนที่เราจะขายห้อง เราจะขายบรรยากาศว่าที่นี่เนี่ยมีดีอะไรบ้าง ด้านขวามือผมก็เป็นวิวนะครับ เป็นวิวตึกเลย ตึกทั้งนั้นเลยตึกคอนโดนะครับ แล้วก็สภาพบรรยากาศของคอนโดนี้ อันนี้คือชั้น 4 นะครับ นอกจากจะมีสระว่ายน้ำยาวประมาณ 25 เมตรแล้ว ก็มีฟิตเนสนะครับ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นห้องประชุมนะครับ ซึ่งดูโอ่อ่าน่าใช้ทีเดียวครับผม เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินอย่างช้าๆ เพื่อให้ดูบรรยากาศนะครับว่าที่นี่เนี่ย มันนอกจากจะมาอาศัยพักนอนแล้วเนี่ย แล้วบรรยากาศเนี่ยมันน่าผ่อนคลายขนาดไหนนะครับ ตามกันมาเลยครับ ลืมบอกไปนะครับ อันนี้สระว่ายน้ำระบบเกลือด้วยนะครับ หลังจากอีกทีผมจั่วหัวไปเนี่ย ก็คือนู่นนี่นั่น ผมอะลืมบอกไปว่าผมมาขายชื่อที่คอนโดอะไร ก็คือคอนโด The Key BTS วุฒากาศนะครับ นี่ผมไปดูเป็นไงครับ บรรยากาศเขา มัน น่าพักผ่อนขนาดไหนอะมีแบบน้ำพุด้วยอะนะครับ นี่ด้านขวามือของผมเป็นฟิตเนสนะครับ นี่น้ำอันนี้เป็นแบบเป็นสระตรงนี้สระเด็กนะครับแล้วก็นี่จุดขายเลย นอกจากจะมีระบบความปลอดภัย24ชั่วโมงมีรปภ.มีกล้องวงจรปิดนะครับสถานีรถไฟฟ้าวุฒากาศอยู่หน้าคอนโดเลย ผมจะใช้คำว่าอยู่หน้าคอนโดก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวจะผิดพลาดอยู่ตรงข้ามคอนโดนะครับและจุดขายของคอนโดนี้ที่ทุกคนต้องมาซื้อเพราะว่า รถไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เองครับเดินออกไปข้างหน้านี่ครับ เดินตึ๊ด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 นี่ลอดทางเข้าทางนั้นไปซึ่งมันไม่ยากเลยใช่ไหมครับมันเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้าบ่อยๆนะครับก็เชิญชวนนะครับลองเข้ามาดูเข้ามาชมห้องที่ผมจะนำเสนออันนี้นะครับ The Key BTS วุฒากาศครับผม เข้ามาแล้ว ห้องขนาด 32.37 ตารางเมตร บางตึกบางคอนโด ทำเป็นวอลเปเปอร์มีปัญหานะครับเรื่องความชื้น แต่ The Key BTS วุฒากาศนี่ทาสีขาวดูสบายตาโล่งด้วย ของแถมมีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวพูดของแถมก่อนของที่เห็นเนี่ยคือให้หมดแล้วนะครับ ตู้เย็นชุดบิวชุดอ่างชุดสแตนเลสนะครับ แอร์2เครื่องโคมไฟนะครับแล้วก็ ชุดโต๊ะรับประทานอาหารโซฟา เตียงนะครับพร้อมฟูกนะครับอันนี้แถมให้นะครับแล้วก็นี่ให้ดูกันครับพื้นนี่พื้นน่าใช้ไหมครับเป็นพื้นไม้ลามิเนต สวยนะครับบางที่เป็นแบบพื้นยางนะครับยางแบบร่อนไปร่อนมาบวมด้วยนี่ โต๊ะหน้านั่ง เป็นไงครับ สวยใช่ไหมล่ะ นี่ โซฟานะครับนี่แล้วก็วิว ระเบียงทิศเหนือนะครับ ขอเปิดไปนิดนึง นี่ เห็นคลองภาษีเจริญนะครับ บ้านทรงไทยก็ยังมีอยู่ น่าอยู่นะครับ วิวตึก กลางคืนนี่แสงนวลสวยเชียวล่ะครับข้างหน้าที่เห็นนี่พระประธานวัดปากน้ำนะครับ วัดอับสรวัดนาคปก นะครับ อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ พาไปดูแค่ครึ่งทางเดี๋ยวจะพาไปอีกครึ่งทางครับ นี่ผมจะพาไปดูห้องนอน นี่ แอร์2เครื่องนะครับ มีตรงส่วนที่เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับแล้วก็มาตรงห้องนอนนะครับเบดรูมนะครับ นี่เตียงประมาณ5ฟุตนะครับนี่ พื้นเป็นบัวด้วยนะครับ นี่ เป็นผนังสีที่แบบนวลตาเชียวแหละนะครับผ้าม่าน2ชั้นนะครับผ้าม่านสีขาวบางตานะครับแล้วก็ผ้าม่านบางแสงนะครับ นี่ <coughs> ที่นอนของแท้นะครับไม่ใช่สปริง เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับเป็นยังไง นี่อันนี้คือตู้ แต่เราจะไม่เปิดนะครับก็คือมันสวยอยู่แล้ว ดูว่ามันแบบดูแลสบายตาดูดีมีชาติตระกูลมากนะครับ แล้วเขาก็ทำ built-in แบบเก็บเล็กเก็บน้อยให้เรานะครับ นี่ประตู นี่ดู จับประตูน่าใช้ไหมครับสแตนเลส กรุ๊บ เสียงยังกับเปิดประตูรถเบนซ์ นี่แยกออกมานะครับ ห้องน้ำนะครับเป็นแบบแห้งแล้วก็แบบเปียกนะครับใช้เป็น shower เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สุขภัณฑ์ก็อย่างดีนะครับ American Standard นะครับ คือข้าวของเนี่ยใช้ของดีหมดนะครับของ The Key ก็ อยากจะบอกว่าห้องนี้น่าอยู่มากนะครับ ขนาด location ก็น่าสนใจทีเดียวติดรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีถนนเนี่ยทุกๆถนนเนี่ยมารวมอยู่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ ถามว่ามีสาธารณูปโภคอะไรขั้นพื้นฐานบ้างมีตรงนี้ใกล้ห้างเดอะมอลล์ท่าพระนะครับโรงเรียนก็มีมอสยามใกล้ๆนะครับโรงพยาบาลก็โรงพยาบาลพญาไทซีคอนสแควร์นะครับแมคโคร นะครับอันนี้ก็คือภาพใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ในใต้คลิปนะครับ ก็ยังไงเนี่ยก่อนจบก็อยากจะบอกว่า <coughs> ผมนะครับทำคลิปตัวนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญให้ดูนะครับแล้วก็เข้ามาชมห้องได้นะครับหากจะติดต่อผมโดยตรงนะครับก็อยากจะบอกว่าเรียนเชิญเลยครับเข้าไปดูใน ช่อง YouTube ก็คือจิ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เบอร์มือถือ 0891151021 นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ